สวัสดีจ้าทักทายนะคะ ที่นี่อเมริกา วันนี้เอจะทำอาหารตอนกลางวัน มีวัตถุดิบ ข้าวโพดที่พ่อปลูกไว้นะ นี่ข้าวโพดหวาน แล้วก็มีไก่ ไก่ส่วนไก่เอจะเอามาบดจ้ะ ปั่น แล้วก็ ขยำใส่ข้าวโพด ชุบแป้งทอดจ้ะ อืม ไก่ มีเครื่องแบบนี้ดีเพื่อนๆเล็กกระทัดรัด เวลาเราปั่นอะไรที่แบบเออ น้อยๆอย่างเงี้ย เออ เอาแบบพอใช้นะ ปั่นละเอียดอะ ใส่ไข่หนึ่งฟองเพื่อนๆ ส่วนข้าวโพดเอก็เข้าไมโครเวฟก่อน เพราะมันเป็นน้ำแข็งแช่เย็นไว้ นี่ก็ทำความสะอาดง่ายด้วยเพื่อนๆเอก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะ ใส่ข้าวโพด ก็ใส่รสดีนิดหน่อย ใส่รสดีใส่น้ำตาล ในไก่มีไข่แล้วนะเพื่อนๆ ใส่ไข่ฟองนี้ เข้ากัน แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือว่า แป้ง แป้งพ่อบอกให้ใช้ตัวนี้ที่ทำแพนเค้กนะ สูตรของพ่อ นุ่มนิ่มกรอบ อร่อยเด้อ เอยังชอบเลย โอเคช้อนหนึ่ง ปรุงรสใส่เกลือนิดหน่อย ใส่พริกไทย พริกไทยอเมริกาเพื่อนๆหน้าตาเป็นแบบนี้ โอเค แล้วก็ผสมให้เข้ากัน แล้วก็ไปทอด อันนี้อาหารกลางวัน ส่วน อ๋อ ก็จะทอดผักด้วยเพื่อนๆมีผักทอดด้วย เมนูง่ายๆเลย ส่วนตอนเย็นยังไม่รู้ทำอะไรเลย <laughs> เอากลางวันก่อน ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาให้กำลังใจจ้า อยู่ต่างแดนก็จะเงียบๆ ไม่เหมือนที่เมืองไทยนะเพื่อนที่เมืองไทยเนี่ยก็จะมีบ้านติดติดติดกันก็จะเซฮายกันแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ยเนาะเพื่อนนะ คุยกันนะคำว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ย อืม นี่ ได้ละ เดี๋ยวเรามาจะมาทดลองว่าเออ รสชาติได้หรือยังนะคะ เข้าไมโครเวฟหน่อยหนึ่งก่อนก่อนจะลงไปทอด เอาสักหน่อยนึง ว่ารสชาติมันได้หรือยังเนี่ย ถ้าได้แล้วก็ ทอดเลย น้ำมัน เดี๋ยวมาดูน้ำมันก่อนว่ามันยังใช้ได้ไหม สีนี้ มันยังใช้ได้อยู่นะเพื่อนๆ โอเค อันนี้เราแค่มาชิมกันเนาะแต่ถ้าทอดมันก็คงจะอร่อยอ่ะ ปรุงรสอีกนิดนึงเพราะว่าเติมแป้งแล้วมันก็ก็ เติมน้ำตาลอ่ะ เติมน้ำตาลกับ ผงปรุงรสนิดหน่อยมันเข้มข้นนิดนึง อืม ได้แล้ว ทอดนี้แล้วก็ทอดเฟรนช์ฟรายด้วยเพื่อน เอว่า เปลี่ยนน้ำมันดีกว่า เปลี่ยนน้ำมัน ใช้น้ำมันแบบเอ่อซ้ำๆบ่อยๆอย่างเงี้ยมันก็อันตรายเหมือนกันเพื่อน มันไอไง แล้วก็ดีต่อสุขภาพพ่อ ใช้จนดำปีคือว่าไม่ยอมเปลี่ยนคือว่ามันก็ไม่ค่อยดีนะ เปลี่ยนแล้ว การเปลี่ยนน้ำมันเอว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเด้อ โอเค เป็นไฟ ขออนุญาตนะคะยิ่งตอนอยู่เมืองไทย เอ่อพ่อกับแม่เอนะเขาก็ใช้น้ำมันแบบเอ่อ ซ้ำก็มีนะเพื่อนแต่ก็ไม่ได้แบบ แต่ก็กินหมดอะถึงอะ เอ่อจะพูดยังไงว่าฐานะก็ไม่ค่อยมีฐานะนะที่เมืองไทยอะก็ใช้แบบเอ่อ เท่าที่ทำได้เพื่อน แต่ลูกๆก็อยู่รอดกันทุกคน <laughs> พ่อแม่ใช้น้ำมันพวกหมูสามชั้นพวกอะไรเอามาคั่วมันมันมันนะนะเอามาทำกับข้าวต่อส่วนมันมันก็ทำกินแคบหมูกินเล่นที่เห็นพ่อกับแม่ทำนะ ลูกชาย มา มามองว่าทำอะไรกินนะวันนี้ จะขึ้นไปหน้าต่างอีกแล้ว นอนชมวิวนอกหน้าต่าง คุณผัดไทย ผัดไทยผัดไทย เฟรนช์ฟรายที่อร่อย ที่เคยกินไหมที่ปั๊มน้ำมันอ่ะเพื่อนปั๊มน้ำมันของอเมริกาเอชอบมากเลย กินทีไรรู้สึกอืมอร่อยอร่อยสุดๆเลยอ่ะ ต้องลองปั๊มน้ำมันที่อเมริกานะเพื่อน พี่ชายลงไปแล้วอ่ะผัดกันผัดกันชมวิวอันนี้ผัดซีอิ๊วจ้ะ ผัดซีอิ๊วครับ ผัดกันนั่งชมวิว นี่ก็เอาช้อนชุบน้ำมันกัน เพื่อไม่ให้มันติดช้อนเมื่อ เป็นแผ่นๆ เพื่อน น่าทานไหม เพื่อนจ๋า ชิม ขออนุญาตนะคะ อร่อย อร่อยต้องโยกหัวเลย เสร็จแล้วจ้า อาหารกลางวัน นี่ นี่ของพ่อ นี่ของน้องสาว อันนี้ของเอ เพื่อนหาอะไรอร่อยๆทานกันนะคะ แล้วไว้เอถ่ายเพื่อนชมใหม่เด้อที่นี่อเมริกา ขอบคุณค่ะ